สิว คือการอุดตันของระบบต่อมไขมันในรูขุมขน ซึ่งตามปกติแล้ว ไขมันที่สร้างจากต่อมไขมันจะออกมาตามรูขุมขน หากมีการอุดตันของทางเดิน ก็จะทำให้เกิดสิวอุดตัน ซึ่งจะพบเป็นลักษณะตุ่มเม็ดเล็ก ๆ ที่มีลักษณะเป็นไตสีขาวๆอยู่ข้างใน หากมีตัวกระตุ้นเพิ่มเติม เช่น แบคทีเรีย ก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้ และหากสิวอักเสบมากขึ้นแล้ว ก็จะกลายเป็นตุ่มหนอง เป็นสิวหัวช้าง และเป็นซีสต์ได้
สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้ยอ้ายพรรณรัตน์ตั้งอยู่นะคะ เมื่อก่อนนะคะคือหนูจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนค่ะ คือเวลารอบเดือนมาก็จะมีสิวมาทุกครั้งค่ะ ทีนี้หนูก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ทำการรักษาโดยการให้ยามา แล้วก็มีโฟม แล้วก็มียาแต้มสิวต่างๆ และทีนี้เราก็แพ้ยาของคุณหมอ แล้วก็แพ้เครื่องสำอางที่คุณหมอจัดให้ ทำให้มีสิวเต็มหน้าเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็มาศึกษาในเรื่องของ เซอร์นิติน พอดีมีคุณอาแนะนำให้กินค่ะ พอทานเซอร์นิตินไปค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ แผลหนูแล้วก็ในเรื่องของสิวอะค่ะ ก็เริ่มยุบลงยุบลง แล้วก็จะฟื้นฟู ฟื้นฟูค่อนข้างที่จะเร็วค่ะ เพราะว่าเซอร์นิตินจะรักษาเซลล์จากภายในของหนูค่ะ ปัจจุบันค่ะ ถ้าเป็นในเวลามีรอบเดือนปัจจุบันหนูก็จะไม่มีสิวฮอร์โมนตรงนี้ที่มารบกวนจิตใจหนูแล้วอะค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ